วิถีของคนก็หากิน นกก็หากิน เอา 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 เดี๋ยวรถเหยียบ ความสุขของไผของมันเนาะพี่น้องเนาะ ไม่ว่ากันเนาะ พุ้นนะ พุ้นนะ เพิ่นบินเซินเนาะ พุ้นนะ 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 อยู่ไทยก็คือกัน สมัยนี้รถไถรถเกี่ยวคือกัน สมัยก่อนมาไต้หวันใหม่ๆ ก็แปลกหูแปลกตาอยู่ดอก เดี๋ยวนี้มันคือกันในหมดแล้ว มันก็เลยคือความเคยชินเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามันก็สวยงามอยู่เด้ค่ะ พุ้นน่ะ เขาบินไปเรื่อยๆ พุ้นน่ะ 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 ขาวจักพากอยู่พุ้นน่ะ <laughs> ขาวจักพากอยู่พุ้นน่ะ บินมาเรื่อยๆ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย จะเป็นเพิ่นอิสระเนาะ บ่ว่าเกิดเป็นคนเกิดเป็นหยัง ถ้าบ่เบียดเบียนกัน มันก็สิสุขกว่า ถ้าโลกนี้มีแต่คนดีก็คือสิสุขกว่าเนาะพี่น้องเนาะ แม่นบ่เจ้าว่า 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 แม่นบ่ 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 ข้อยเว้าแม่นบ่ เว้าแม่นบ่ ข้อยเว้าแม่นบ่ พุ้นน่ะ เพิ่นเซินมา เซินมา เซินมาก็เซินไป เซินไปก็เซินมา เอ้า พุ้นน่ะ เพิ่นบินมา โอ้ย มักแท้วะ ไผมักคือข่อยบ่ล่ะ พุ้นน่ะ เพิ่นเซินมาเรื่อยๆ เด้อพี่น้อง ข่อยสิถ่ายเอา <laughs> ถ่ายให้มันได้ 3 นาที มันสิได้บ่นี่ พุ้นน่ะ เขาบิน โอ้ย งาม บ่ได้ถ่ายเอาคนขับเด้อ ถ่ายเอานก เอาวิวเด้อค่ะ งามอยู่ <laughs> พุ้นน่ะ เขาบินมาแต่ละโตละโต พุ้นน่ะ บินไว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  โอ้ย น่ะขาว พุ้นน่ะ งามคักแหม พุ้นน่ะ ขาวจักพากอยู่พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ขาวจักพากอยู่ บินบินบัดนี้ โอ้ย พุ้นน่ะ รถกลับเพิ่นมาเบิ่งเพิ่นสิบินบัดนี้ พุ้นน่ะ เพิ่นบินนำทางดากรถ ขอจัก 3 นาทีแหน่เด้อ ขอจัก 3 นาทีแหน่ บัดนี้ เฮาก็ได้ 2 นาทีอยู่แหมพี่น้อง โอ้ย 3 นาทีก็เดินอยู่เดะเนาะพี่น้องเนาะ อีก 1 นาทีพี่น้อง มารถกลับมาแล้ว ลาวสิไปจั่งใดเด้อบาดนี้ อย่าเพิ่งเบื่อเด้อพี่น้อง มักธรรมชาติ เขาบ่เบียดเบียนเฮา เฮาก็บ่เบียดเบียนเขาเนาะ ทางชีวิตก็ต้องรักตัวกลัวตาย เกิดเป็นอะไรก็ขอให้มีใจดี โอบอ้อมอารีซึ่งกันและกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาบินให้ข่อยอีกแน่นี่ บินให้ข่อยแน่นี่ ให้มันฮอด 3 นาทีนะ บินให้ข่อยแน่ เออ บินให้ข่อยแน่ เออ บินให้ข่อยแน่ค่ะ ขอบคุณค่ะ บินอีกแน่ค่ะ บู๊น่ะ หลายๆ พากันบินเนี่ย เป็นหยังแต่ซืบลาบๆ อยู่พุ้นนะ จักนกเอี้ยง จักนกหยังแน่น่ะ เร็วๆ ใกล้จะฮอด 3 นาทีแล้ว เร็วๆ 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 เร็ว บินแน่ ฮอด 3 นาทีแล้ว เร็ว ก็ฮอด 3 นาทีแล้ว บินให้หน่อย บินให้หน่อย บินให้แน่ บินให้แน่ โอ้ย บินให้แน่ บินให้แน่ บินให้ข่อยแน่ อ้อ อีพ่ออีแม่ข่อยได้ 3 นาทีแล้ว ขอจบลงแค่นี้ ขอบคุณค่ะที่รับชมนะคะ